สวัสดีครับ RAYONG KOI FISH FARM ครับทำคลิป บ่อปลาคาร์ฟต้องบอกว่าเป็นบ่อ อีกหนึ่งบ่อที่เป็นบ่อในตำนานก็เรียกได้เลยนะครับบ่อนี้ครับเป็นรูปทรงน้ำเต้า ขนาดบ่อประมาณสามร้อยตันครับ เมื่อครั้งก่อนผมก็เคยทำคลิปมาแบ่งปันเพื่อนๆได้ชมกันครั้งหนึ่งนะครับ ก็ทุกครั้งที่เข้ามาเยี่ยมนะครับคืออดที่จะ หยิบจับกล้องขึ้นมาถ่ายคลิปไม่ได้นะครับเพราะว่าความอลังการและก็สวยงามนะครับ เพื่อนดูนะครับว่าน่าอิจฉาพี่แกแค่ไหนนะครับ บ่อปลาคาร์ฟเฮียซงนะครับหลักสี่โค่ยฟาร์มนะครับ มีอีกหลายบ่อนะครับแต่ผมขอถ่ายบ่อนี้ด้วยกันหลายท่านมาก็คงจะ เจอมนต์เสน่ห์ของบ่อน้ำเต้าสามร้อยตันนี้นะครับ คลิปดีๆครับกับ RAYONG KOI FISH FARM ที่ หลักสี่โค่ยฟาร์มครับบ่อปลาคาร์ฟเฮียซงนะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านครับขอบพระคุณครับ